พี่น้องวันนี้สาวออกสิพาพี่น้องพาน้องไปโรงเรียนของลูกชายเลยค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้สิไปเซอร์ไพรส์ลูกชายค่ะที่ได้พวงมาหลอกมาไล่กับหมีหน่อยนะคะพี่น้องไปกันเลยจ้า สิมารับดอกไม้ ข้างหน้า พี่น้องตอนนี้กำลังหาโตบ่พอจ้ะหาโตลูกบ่เห็น เดี๋ยวสิ เขาเจ้ากำลังสิล่ำพุ่นนะ เดี๋ยวข้อยสิโทรหาลูกชายก่อนเด้อพี่น้องอยู่ไสบุ เอาเดี๋ยวโทรหาก่อนเด้อจ้า นี่ แม่ใหญ่ก็มาเอื้อยก็มา โอ้เขารอนั่นอยู่ นั่นน่ะพี่น้องค่ะ โอ้เขาทันได้แล้ววันนี้ ตอนนี้กำลัง เขากำลังสิขึ้นรับติออบแม่นบ่ ตามที่คนเคยรับต้องถามคนเคยรับ <laughs> กำลังสิขึ้นรับนะคะพี่น้องเขาทันได้แล้ว ปีว่าหันข่อยมาของลูกชายลูกชายใหญ่ปีว่าหันมาบ่ละ สั่นก็ไว้นี่สิท่า ต้องรอให้เขาเจ้า ขึ้นรับก่อนพะนะพี่น้องพุ่นทันได้นั่นอยู่ ต้องรอก่อนนะคะพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะบ่ทันได้ออกมาอยู่นักเรียน <laughs> เดี๋ยว รอนักเรียนก่อน <laughs>
ก็ดี ลับหลังก็ดี ขอให้ครูบาอาจารย์ จงได้โปรด
แล้วจ้า มาสิลูกชาย ตา